พูดภาษาจีนได้ทันที กับหูฟังแปลภาษายี่ห้อ Basspro เอ ไอ Basspro เอ ไอ สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์ผมขอสั่งอาหารหน่อยครับ
我想点一些食物。
你想吃什么？
คุณต้องการทานอะไร
Basspro เอ ไอ มาพร้อมกับแอปแปลภาษาแบบเรียลไทม์
เฮ้มันเยอะมากเลยนะ ไม่เป็นไรใช่พวกนี้คงเป็นทหารญี่ปุ่น
Basspro เอ ไอ มีดีไซน์แบบ Open Ear ช่วยให้ได้ยินเสียงข้างนอกขณะฟังเพลง มาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดสี่ delay น้อยลง สั่งวันนี้ส่งทันที มีเก็บเงินปลายทาง ปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับ ด้านในจะมีหูฟัง ตัวเคส สายชาร์จ และที่ห้อยคอ การใช้งานก็ง่ายๆ เพียงนำตัวหูฟังออกมา กดเชื่อมต่อบลูทูธมือถือ เริ่มแปลภาษาได้ง่ายๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ในคู่มือ กดเปิดแอปบนมือถือ กดใช้ฟังก์ชันแปลภาษา แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วล่ะครับ Basspro เอ ไอ สามารถกดเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียงได้เลย โดยไม่ต้องกดที่มือถือ รองรับการชาร์จ Type C รุ่นใหม่ ซื้อตอนนี้รับราคาโปรโมชั่นสุดคุ้ม เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งวันนี้ได้รับสินค้าใน สอง วัน เก็บเงินปลายทาง เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro